บทที่ ยี่สิบห้า ท่านลุกมานสอนลูก นานมาแล้วมีชายผู้มีความรู้และฉลาดหลักแหลม เขามีนามว่าลุกมาน ท่านลุกมานเป็นคนฉลาด เพราะอัลลอฮ์ทรงทำให้เขาฉลาด อัลลอฮ์ทรงให้ฮิกมะห์แก่เขา และสั่งให้เขาขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าว่า จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และผู้ใดขอบคุณ แท้จริงเขาก็ขอบคุณตัวของเขาเอง และผู้ใดปฏิเสธ แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงร่ำรวย และทรงได้รับการสรรเสริญ วันหนึ่ง ท่านลุกมานได้เรียกหาบุตรชาย และได้สั่งสอนเขาว่า โอ้ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าได้ตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ เพราะแท้จริง การตั้งภาคีนั้นเป็นความผิดอย่างมหันต์โดยแน่นอน ท่านลุกมานบอกกับลูกชายว่า อัลลอฮ์ทรงเห็น อัลลอฮ์ทรงได้ยิน อัลลอฮ์ทรงเห็นแม้จะเป็นสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น อัลลอฮ์ทรงเห็นแม้อยู่ในความมืดมิด โอ้ลูกเอ๋ย แท้จริงหากว่าความผิดนั้นมันจะหนักเท่าเมล็ดผักสักเมล็ดหนึ่ง มันจะซ่อนอยู่ในหินหรืออยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลาย หรืออยู่ในแผ่นดิน อัลลอฮ์ก็จะทรงนำมันออกมา แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงรอบรู้ยิ่ง และเจ้าจงอย่าลืมการละหมาด จงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และจงใช้กันให้กระทำความดี และจงห้ามปรามกันให้ละเว้นการทำความชั่ว และจงอดทนต่อสิ่งที่ประสบกับเจ้า แท้จริงนั่นคือส่วนหนึ่งจากกิจการที่หนักแน่น มั่นคง และเจ้าอย่าหันแก้มหรือใบหน้าของเจ้าให้แก่ผู้คนอย่างยโส และอย่าเดินไปตามแผ่นดินอย่างไร้มารยาท แท้จริงอัลลอฮ์มิทรงชอบทุกผู้หยิ่งจองหอง และผู้คุยโวโอ้อวด และเจ้าจงก้าวเท้าของเจ้าพอประมาณ และจงลดเสียงของเจ้าลง แท้จริงเสียงที่น่าเกลียดยิ่งคือเสียงร้องของลา และนี่ก็คือสิ่งที่ท่านลุกมานสอนบุตรของท่าน ท่านสอนการปฏิบัติตัวเพื่อนำไปสู่ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เราก็ต้องการความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน เราจึงต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านลุกมานด้วย